สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการเชฟกระทะซอด หลังจากที่ห่างหายไปนานครับเนื่องด้วยภารกิจนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไปยังอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อที่จะตามหาเมนูเด็ดๆกันครับ วันนี้จะเป็นเมนูอะไรนั้น ตามน้องกั๊กไปเลยครับ
ไกลมื้อนี้มื้ออื่นสิมาหาครับตราบใดชีพายังสิมันมายามพี่น้อง สุขสำบายดีครับพี่น้องปองไปผู้อยู่ไกลอยู่ไกลผู้อยู่ไทยอยู่นอกครับมื้อนี้ผมอยู่ที่ตำบลบัวงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาตามหาเมนูเด็ดในรายการเซฟกระทะซอดครับมื้อนี้สิเป็นเมนูอีหยังนั่นเดี๋ยวเฮาสิไปเฉลยอีกเทื่อนึงครับแต่ตอนนี้ผมได้นัดน้องๆไว้นะครับหรือว่าน้องๆนัดผมกับบ่จักคือกันนะครับเพิ่นนัดไว้ว่าให้อ้ายมาบนสถานที่น้ำโจกเด้อว่าซั่นเดี๋ยวผมสิไปพ้อพาไปเบิ่งเมนูเด็ดมื้อนี้ว่าซั่น จักน้องเพิ่นไปอยู่ไสน้อนี่น้อ มานัด
ครับ
เฮ็ดหยังหาม
หายน้ำอยู่ครับ
หายน้ำ
ครับ มาเด้อมาเด้อ
น้ำมีหยังล่ะ
เอ้าอ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆครับพัก
มาแต่ไสอ้าย
อ้ายมาทางมุโตนั่นล่ะมุโตว่าน้ำโจกว่าซั่นอยู่บ่ได
โอ้ยมาเมื่อยๆมากินน้ำนี่ก่อนนี่แซ่บๆเย็นๆได้นี่
โอ้ น้ำอิหยังล่ะนี่
น้ำโจ๊กครับน้ำโจ๊ก
น้ำโจกที่ตัวเว้าหั่นบ่
แม่นครับ
คุณผู้ชมครับ น้ำโจกเป็นบ่อน้ำธรรมชาติที่ซึมออกมา
ไอ
โอ้แซ่บแซ่บ
จากพื้นดิน ชาวบ้านเห็นว่า
น้ำ
เย็น
เป็นน้ำ
โจก
ดีว่าย
บริสุทธิ์
โอ้เย็นดี
ที่สามารถดื่มได้
อันน้ำโจกนี่ตัวหูประวัติความเป็นมาบ่เป็นจังไดเนี่ย
จึงสร้างแท่นปูนครอบไว้ เพื่อไม่ให้เศษหิน
ไอ
เศษดินตกลงไป
มันก็มีมาตั้งแต่
ซึ่งชาวบุณฑริก
ขอบบุญทลิกเนาะครับไอ้คำว่าโจกมันก็
จะใช้น้ำที่นี่ดื่มกันล่ะครับ
เสียงน้ำมันโตนลงพื้นนะครับ มันสิดัง
อ๋อ
จอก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 นะครับไอ้ผู้เฒ่ามันก็เอื้อนกันมาตามกันมานะครับ
อืม
เป็นน้ำสางโจกนะครับ
ครับ
ไอ้ มันก็มี มันก็ว่ามันเป็นน้ำแร่นะครับ
โอ้น้ำแร่ธรรมชาติบ่
ครับผมน้ำแร่ธรรมชาติ เย็นไออาบได้กินได้นะครับล้างหน้าก็ได้นะครับบ่เชื่ออ้ายก็มาลองช่วยหน้าเบิ่งก็ได้ครับมาแต่เมื่อยๆนั่นครับ
อืม ครับอันมื้อนี้หมูโตสิพาอ้ายไปนำเสนอเมนูอีหยังมื้อนี้
ไปสั่นสิพาไปเดี๋ยวนี้ล่ะหายน้ำแล้วพอดี
โอ้โอเคครับไปสั่นเฮา
ครับผม
โอ้คือพากันให้ไปกินหลายแต่นี่ นะครับตอนนี้ผมได้พาน้องๆนะครับหรือว่าน้องๆพาผมมากับพ่อจักนะครับมาหอดมาถึงร้านออดข้าวปุ้นซาวนะครับซึ่งว่าถือว่าเป็น เมื่อหนึ่งของ บุญทลีเฮา
ครับผม
นะครับในเรื่องของข้าวปุ้นซาวแต่ว่าเขาข้าวปุ้นสมัยนี้มันสิมีหลายแบบเนาะ
ครับผมมีขนมจีนน้ำยานะครับมีไอ้ข้าวปุ้นสีนะครับเพิ่นเอาสีอาหารมาผสมกันไว้นะครับผสมเป็นสีเหลืองสีแดงก็แล้วแต่เพิ่นจะเฮ็ดไปนะครับ แต่ว่าไอ้ ที่จะพามาเบิ่งมื้อนี้มันเป็นของดั้งเดิมของเพิ่นนะครับ
อืม
ไอ้จะมีบ่มีสีบ่มีหยังนะครับ เป็นเส้นจากแป้ง ข้าวนะครับข้าวเหนียวผสมข้าวหอมมะลิ
โอเคคือข้าวปุ้นเฮามันสิมีแบบบีบสมัยตะกี้กับบีบแบบสมัยใหม่แต่มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งวิธีการบีบแบบสมัยใหม่ซะก่อน
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับนั่นก็คือร้านออดข้าวปุ้นซาวตามไปเบิ่งกันแล้วกันครับ
ครับผม
ข้าวปุ้นในภาษาอีสาน หรือขนมจีนในภาษากลาง ขนมจีนไม่ใช่อาหารของจีน แต่ขนมจีนมีรากศัพท์มาจากภาษามอญคำว่าจิน ในภาษามอญแปลว่าสุกสองครั้ง เส้นของขนมจีนนั้นทำมาจากแป้งข้าวเจ้านำมาแช่น้ำให้นิ่ม 7 วัน แล้วนำไปโม่ นึ่ง นวด แล้วนำไปเข้าเครื่องบีบทำให้เป็นเส้น จากนั้นต้มในน้ำเดือดเพื่อทำความสะอาด แล้วนำมาราดด้วยน้ำเย็น ก่อนที่จะนำไปจับเป็นเส้น เท่านี้ก็ได้ขนมจีน หรือขนมจีน หรือว่าข้าวปุ้นบ้านเรานั่นเองล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้มายืนข้างๆแม่ค้านะครับเมื่อหนึ่งของอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเฮานะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับ
ค่ะสวัสดี
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
เป็นร้านออดข้าวปุ้นซาวจ้ะ
ข้าวปุ้นซาวคุณพี่ซื้อว่าหยังก่อนครับ
ชื่อว่าออดจ้ะ
พี่ออดนะครับเป็นเจ้าของร้านออด
จ้ะ ค่ะ
ทั้งซื้อทั้งร้านคือกัน
แม่น
<laughs> ข้าวปุ้นซาวนะครับความเป็นมาเป็นไปของข้าวปุ้นซาวนี่เป็นยังไงเนาะครับ
จั่งใดน้อบาดนี้
ข้าวปุ้นซาวนี่ตะกี้เฮานี่เป็นหยังเพิ่นจังเอิ้นข้าวปุ้นซาว
โอ๊ย เขาอั่นใช้มือหยิบจ้ะ
ใส่มือเย็บ
แม่น
อ๋อตะกี้นี่
ใช้มือซาวเอา
ใส่มือซาวเอา
แม่น
เฮ็ดให้เบิ่งนี่ครับอ๋อใส่มือซาวจังซี่
มือซาว แม่น
อ๋อนี่ก็คือเป็นที่มาของข้าวปุ้นซาว
จ้ะ
แล้วก็เป็นจังไดครับการขายจังซี่ ขายดีอยู่บ่ขายข้าวปุ้นซาวซุมื้อนี้
จ้ะ ขายดี
ขายข้าวปุ้นซาวครับ
ขายข้าวปุ้นซาวดีทุกมื้อ
อ๋อ ขายดีทุกมื้อเนาะนะครับแล้วก็พวกผักพวกหยังนี่เฮาใส่ในการกินกับข้าวปุ้นซาวนี่มีผักหยังแหน่ครับผม
จ้ะ มีกะหล่ำผักบุ้งผักพายถั่วงอก
กะหล่ำผักบุ้งผักพายถั่วงอกอ๋อแสดงว่าหลากหลายผักนะครับ
หอมจ้ะ แม่น
มีแต่แนวเป็นประโยชน์น้ำยาล่ะฮะ
มีน้ำยาป่าน้ำยากะทิจ้ะ
น้ำยาปลาน้ำยากะทินะครับมีให้ผมขอเบิ่งแหน่น้ำยาอิหยังก่อน
อันนี้กะทิ
กะทิ
จ้ะ
อันนี้กะทินะครับ
อ่า
กะทิ
อืม
น้ำยาปลาเหรอฮะ
น้ำยาป่า
แข้งๆไงตากล้องผมเบิ่งแนวเราบ่เห็นน่ะ
โอเคครับเป็นตาแซ่บ
ครับ มีสำนีเนาะครับ
จ้ามีสำนี
สองน้ำยา
ปลาร้า
แล้วก็ปลาร้า
ปลาร้าต้ม
ปลาร้าต้มอ๋อ
ปลาร้าสดหลักๆนี่คือข้าวปุ้นซาว
ไอ้ครับอยู่ใกล้ตากล้องแล้วเอามาเบิ่งให้ผมใส่เนี่ย น้ำยาปลาร้าสด
นี่อันนี้ปลาร้าต้ม
โอ้ยปลาร้าต้มครับ
นี่ครับน้ำยาปลาร้าสดครับ
ปลาร้าสด
นี่ปลาร้าสด
จ้า
แสดงว่ามีอยู่สี่บุละไป น้ำยานี่เนาะ
จ้า
มีน้ำยากะทิน้ำยาปลา แล้วก็น้ำยาปลาร้าต้ม
แล้วก็สด
ปลาร้าสด นะครับ มันนี่เห็นมีที่ วัสดุอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบในการปรุงในการเฮ็ดแล้วจังซี่มันนี่ผมสิพาพี่น้องไปเฮ็ดแบบสมัยใหม่ครับการบีบข้าวปุ้นสิมีสมัยโบราณแล้วก็สมัยใหม่เนาะนะครับมื้อนี้สิให้เอื้อยเพิ่นสอนหรือว่าให้น้องๆเพิ่นสอนครับในการ บีบในการนวดในการเซ้าข้าวปุ้นครับให้พี่น้องมาติดตามเบิ่งครับ ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นสาวมักแป้งมักเสาจังมาเป็นข้าวปุ้นกินแซ่บตอนนวลนวลนวล บีบเส้นเหนียวเหนียวอุ่นนุ่นแนวกินเลียนยำบุญขนมจีนไทยบ้าน สาวคือจับขยับเป็นวงยกมานั่งลงพร้อมเพียงเฮียงนาปรุงได้ตามใจเพื่อนมาน้ำปลาแดกน้ำกะทิน้ำปลามันคือแซ่บแค่ว่า ข้าวปุ้นสาวข้าวปุ้นสาว ขนมจีนขนมจีนบ้านเขาแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวปุ้น กินได้ทุกคนทุกรุ่นแห้งงอนแห้งอุ่นแซ่บคักแซ่บหลายต้มไก่พิซซ่าโคขุนมาคือสีศูนย์ทดแทนกันได้ ถั่วผักเหย้าผักไผ่ลวกใส่ผักกะหล่ำผักขาลวกใส่มะละคักบักหลายกะยังว่า กะยังว่า อุ้ยกินนวดอีพ่ออีแม่ข่อยเด้ อ๋อพระสงฆ์มันยอดมากขอบคุณสาว Made in Thailand แซ่บหลายแซ่บหลาย อันไม่ง่ายขออีกสักจานสองจานได้บ่ตอนนี้ผมก็ได้มาเสิร์ฟให้ผู้โชคร้ายของผมนะครับ นั่นก็คือเพิ่นซื้อหยังเนาะนี่ สวัสดีครับ
นี่ครับน้อง
โอ้สวัสดีครับพี่หยังครับนี่
พี่อาร์มครับ
พี่อาร์มโอ้ พี่อาร์มหมอสิผ้าผมอันวิธีการปรุงอีหยังนี่ปรุงข้าวปุ้นซาว
ครับ
มันปรุงยังไงนะครับพี่
ปรุงไม่ยากหรอกครับ
ปรุงไม่ยากขั้นตอนแรกใส่หยังครับ
ขั้นตอนแรก เลือกอิหยังก็ได้ครับนี่
โอ้เลยยังก็ได้สามอย่างมันสิมีหยังเนี่ย
นี่น้ำตาลแล้วก็พริกชูรสครับ
โอ้ผงแซ่บตัวนี้
ครับ
เพิ่นบอกให้ว่าสู้รสเพิ่นบอกว่าผงแซ่บ
ผงแซ่บครับ
เอาบัดนี้เฮาใส่หยังก่อนใส่น้ำอันนี้ก่อนบ่
ครับ
น้ำตาลก็ได้เนาะเอาให้ลูกพี่อาร์มเป็นผู้ปรุงครับ
แล้วแต่ผู้มักเนาะครับ
ครับ
แล้วแต่ผู้มักหวานครับ
ครับ
บ่มักหวานก็ใส่หน่อยมักหวานก็ใส่หลายครับ
ครับโอ้
ใส่ซ้ำนี่ก็พอครับ
โอ้สามีครับพ่อ น้ำตาลนี่ผลิตจากอีหยังครับนี่
ผลิตจากมะพร้าวครับ
โอ้น้ำตาลผลิตจากมะพร้าว เอาผลิตจากมะพร้าวโอ้ยบุญตะลินน้ำตาลผลิตจากมะพร้าว อันนี้อีหยังนี่ก็หยังนี่
พริกครับ
พริกนี่มาจากไสนี่
มาจากหน่วยมันครับ
มันจากหน่วยมัน
ครับ
โอ้เอาใส่ยังไงบัดนี้
ใส่จังซี่นะครับตักใส่เลยครับแล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มักคือกัน
ครับ
อันนี้ใส่หลายๆนี่ไหมสิกิน
ผมครับ
โอ้พี่อามเนาะสิกินเนาะ
ครับ
ครับผม มันนี่ผงแซ่บ
ครับ ผมเสียบใส่ ไว้เดียวครับเดี๋ยวหัวสิโล
โอ้ใส่หน่อยเดียวเนาะสิโลนโอเคครับ วันนี้ใส่หยังอีกครับพี่อาม
ใส่น้ำมันครับ
น้ำหยังน้ำมัน
น้ำปลาก้อนก็ได้
ใส่น้ำปลาก้อนก็ได้ น้ำปลานี่จะให้เย็นตาเพิ่นเด้อสิว่าโฆษณาของเพิ่น
โอ้
ใส่หลายบ่
ใส่บ่หลายครับ
ใส่บ่หลายเนาะลูกพี่เนาะอ๋อ
ครับ
ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ ใส่หยังอีกครับบัดนี้
ใส่ปลาแดกครับปัน
ใส่ปลาแดกเอา ลูกพี่อามใส่เลยครับ
น้ำปลาเพียงคือบ่แล้วปลาแดกบัดนี้
แล้วแต่ผู้มักครับ
แล้วแต่ผู้มักคือเก่า
มีกินก็มีครับ
โอ้
อย่าสิใส่เข้มหลายผมกินจางบ่ได้เลย
ใส่ส่วนหนึ่งโอ้ใส่แต่ เอื่นอย่าง พี่หนึ่ง ใส่มันตัวมีหนาม
โอ้ใส่พอมีน้ำ
ครับบ่มีหนามใส่อีกครับ
มันสิบ่เข้มบ่ใส่หลายบัด
บ่เข้ม
เข้มเขาก็ใส่ผงนัว
เข้มบ่เข้มกับเจ้าต้องกินแม่นบ่พี่
ครับ
โอ้บัดนี้ใส่หยังอีกครับบัดนี้
ล้างมือแล้วล้างมือแล้วลูก
บัดนี้ก็ เบิด
ใส่บ่แล้วแต่ผู้มักคือเก่า
ปลาแดกสดผมบ่กินจักเทื่อ
เออบ่กินจังเทื่ออ้ายบ่กินครับ อ้ายบ่กินได้สิใส่ผักบ่บัด
ใส่ผักอยู่
เออใส่ผักลองชิมมึงเป็นจังไดครับ เออโอ้กระปุดเศร้าของแท้ เดี๋ยวพี่ยาม แต่กี้เจ้าคือบ่เอามือคนก่อนเจ้าจังสิบ่ได้ใส่น้ำปลาแดก มันจังสิเข้มนี่ เข้มมือเจ้าเองนี่
เข้มสามัน
เข้มสร้างมัน
เพราะมันแซ่บ
เพราะมันแซ่บ เอาคนเขาที่เราลองซิมมึงมันเป็นจังได แซ่บป่ะ
ครับ
โอ้
ให้พักนำแม่ด้วยครับ
ใส่ผักน้ำ
มันแซ่บปัน
ยังแซ่บ กินเบิดอยู่บ่นี่
เบิดครับ
โอ้ พี่อามบอกว่าแซ่บแน่นอนครับ ท่านผู้ชมอยากแซ่บจังไหนมาลองชิมเบิ่งครับร้านออดอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับ พี่น้องลองมาชิมเบิ่งครับร้านออดบุญทลิกนะครับ ตอนนี้คือเฮาได้มาพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดแบบสมัยใหม่แล้วครับ จากคุณพี่สาวและพี่ชายครับเจ้าของร้านเพิ่นให้ดูแลให้เกียรติกับน้องๆทีมงานครับพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดข้าวปุ้นแบบสมัยใหม่บัดนี้ผมและก็น้องนัทครับและก็น้องหลายๆคนเพิ่นสิพาไปเบิ่งวิธีการบีบข้าวปุ้นแบบสมัยเก่าการเฮ็ดข้าวปุ้นแบบสมัยโบราณสิเป็นจังไดให้พี่น้องตามไปเบิ่งครับ ย่างมาไกลเติบครับเพื่อสิฮอดนะครับ นี่ก็คือสถานที่ที่จะมาบีบแบบ ข้าวปุ้นแบบโบราณโบราณครับพี่น้องพาไปเบิ่ง จังไดพี่น้องกันอยากรู้ครับ ขั้นตอน มื้อนี้น้องเพิ่นสิ present แบบทุกขั้นตอนในการนวดการบีบ คือการตำตะกี้ได้ยินข่าวว่าน้องเพิ่นใช้วิธีการตำแบบโคกมองนะครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีการตำแบบใดแน่ให้พี่น้องตามไปเบิ่งอีกเทื่อกันแล้วกันครับ
เหมือนค่ะมันสิเส้นนิ่มค่ะสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อเตี้ยค่ะ
คุณแม่เตี้ยเนาะนะครับ
ค่ะ
อาชีพก็คือนี่ล่ะ
เฮ็ดกระปุนเศร้าขายค่ะ
เฮ็ดข้าวปุ้นซาวหมู่บ้านหยังครับบ้านนี้
บ้านนั้นทักษิณพัฒนาหมู่11ค่ะ
บ้านทักษิณพัฒนาหมู่11อ๋อนะครับ อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลนะครับ เฮ็ดข้าวปุ้นซาวบ้านนี้น้องลา วิธีเฮ็ดข้าวปุ้นซาวนี่สมัยตะกี้เนี่ยเขาเฮ็ดจังไดเนี่ยวิธีการเริ่มเฮ็ด
เขาก็เอาแป้งไปหมักเอาเขาไปหมัก
แป้งไปมาเอาเขาไปมักพาอ้ายไปเฮ็ดพาอ้ายไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดได้บ่ ครับพี่น้องตามไปเบิ่งอีกเทื่อครับ เอานะครับหลังจากที่น้องๆคุณพาไปตำแป้งแล้วตำแล้วก็ตำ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 จนว่าแหลกนะครับตำจนว่าเนื้อแป้งละเอียด ขั้นตอนต่อไปก็คือการนวดแป้งก่อนที่เราจะเอาไปบีบนะครับ ซึ่งวิธีการนวดแป้งนวดจังไดเฮาสิให้น้องสาวเพิ่นพาเฮ็ดครับเพราะว่าเพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าของ ร้านว่าซั่นต่อไปนะครับเพิ่นฮู้วิธีการในการนวดเป็นอย่างดีเอาน้องๆ พาอ้ายบีบเบิ่งมันสิบีบจังไดการนวดแป้งก็ได้ ขั้นตอนแรกเฮาเฮ็ดจังไดนะ
เอามือไปจุ่มน้ำ
เอาน้ำ เอามือไปจุ่มน้ำนี่เพื่ออิหยัง
เพื่อบ่ให้มันติดมือ
เพื่อให้มันติดมือฮะ
แล้วก็เอามานวด
อืม ปึ๊บ
ได้ที่แล้ว
ได้ที่เราบ่
อ่ะ
บัดนี้เอาเบียร์ยังไงต่อน้องล่ะ
เอามาใส่ผ้าแงงแล้วก็เอาไปหีบ
เอาใส่ผาแยง อันนี้เขาเอิ้นผ้าแยงนะฮะ ผ้าแยง
มัดนะ
อันนี้มัดแล้วเสียไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ก็มาใส่เหล็ก
อ๋อ
แน่ๆได้ลูกมันสิโป่งแม่ตาเบิ่ง
เขาใส่เพื่อให้มันเป็นหยังบัดนี้
มันสิได้กองตัวมันเป็นก้อนแข็งๆที่ตำบ่แตกออก
อ๋อ เป็นมีเทคนิคในการเฮ็ดเนาะคนตะกี้ ผู้เฮ็ดนี่ก็คือสิแม่นคนตะกี้เนาะ <laughs> อันนี้เขาก็เฮ็ดแล้วแม่นบ่นี่
ค่ะ
วันนี้หลังจากเฮ็ดแล้วเขาสิเอาไปเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
เอาไปบีบ
เอาไปบีบ
ค่ะ
ไปบีบโดยการใส่หยังบีบ
ใส่เฟือนผ่า
เฟือนผ้า ท่านผู้ชมครับจากที่เฮาไปร้านก่อนหน้านี้มานะครับนั่นก็คือร้านออดนะครับร้านออดนั่นมันคือการบีบข้าวปุ้นแบบสมัยใหม่ครับนั่นก็คือเขาใส่เฟือน นั่นก็คือเฟือนสมัยใหม่เป็นเฮ็ดจากสแตนเลสอย่างดีนะครับใส่ในการมือบีบเนี่ยมันจะเป็นบล็อกๆที่พี่น้องเห็นไปนะครับเอาแป้งเทใส่แล้วก็บีบมันจะเป็นเส้นงามๆบัดนี้มาร้านนี้เฮาสิมาเบิ่งวิธีการบีบแบบสมัยเก่าครับสมัยโบราณซึ่งอีแม่เพิ่นยังอนุรักษ์ไว้นะครับแล้วก็น้องๆเพิ่นยังอนุรักษ์ไว้อยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดในการบีบเฟือนนั่นเฟือนได้ยินว่าเพิ่นใส่ผ้าในการบีบนะครับให้พี่น้องตามไปเบิ่งครับว่าจะเป็นจังไดครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งครับ นี่ครับคนแรกที่จะซิมข้าวปุ้นซาว ฝีมือผมนี่นั่นก็คือตากล้องครับ ตากล้องหมู่จะเป็นไผไปเบิ่งครับ ตากล้องเอา
โอ้ เฮ็ดขี้หายคือเจ้าของเนาะ
เออ
จะกินได้บ่ล่ะครับนี่
ข้าวปุ้นซาวกินได้กินได้ รับรองว่าฝีมือข่อยแซ่บ
มั่นใจได้บ่ครับ
มั่นใจได้
จะรับผิดชอบข่อยอยู่บ่
เออรับผิดชอบ เอาโลด เป็นไงแซ่บบ่
แซ่บครับ
ว่า
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งเอาเจ้
โอ้ อันแซ่บก็ขอบคุณเพิ่นแม่เพิ่น
ขอบคุณครับแม่สำหรับข้าวปุ้นแซ่บๆมื้อนี้
ครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาอุดหนุนใหม่ครับ
เออ ล้างถ้วยให้เราได้บัด ล้างถ้วยให้เราได้บัดนี่ เออ ตรงเนี้ยผมล้างถ้วย ไปเมื่อ ถ้วยไปล้างเมื่อ เป็นจังไดนะครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนรายการเซฟกระทะซอดของเฮาครับ มื้อนี้นำเสนอในตอนที่ 7 ครับ นั่นก็คือตอนข้าวปุ้นซาวนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมารับรู้นะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับการบีบข้าวปุ้นเนาะ ของดีแต่เก่าแต่แก่ที่พ่อแต่แม่เฮานะครับ ผู้เพิ่นสืบสาน ผู้เพิ่นรักษามาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเฮาได้เบิ่งนะครับ สำหรับตอนหน้าเฮาสิไปซอดอยู่ไสครับ เฮาสิไปพาพี่น้องไปบุกเบิกไปเบิ่ง ไปแย่งครับ ไปเบิ่งเมนูเด็ดในรายการเซฟกระทะซอดเฮาอยู่ไส ให้พ่อแม่พี่น้องฝากติดตามนี่ก็แล้วกันครับ ก่อนที่จากลาพาจากครับ ขอขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบัวงามครับ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่พาเฮาตะล่อนตะล่อนทัวร์นะครับ ไปถ่ายทำรายการนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางบริษัทเวอร์โกนะครับ โดยเฉพาะสินค้าโอทูพาวเวอร์เจนนะครับ สีเกษตรกรทั่วไทยควรมีไว้ครอบครองครับ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ อีหลีเนาะนะครับ ที่อำนวยการด้านค่าน้ำมอกน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าฟืนค่าไฟสำหรับทีมงานเฮา มือกล้องมือโปรดิวเซอร์เฮาก็ได้ น้องนุ่งเฮาก็ได้ ได้กินข้าวกินน้ำนำนะครับ แล้วก็ขาดบ่ได้อีหลีนะครับ งานขับเคลื่อน หรือว่าโครงการขับเคลื่อน งานด้านเด็กและเยาวชนครับ แบบบูรณาการจังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่พาน้องๆ มาร่วมกันได้นะครับ เพื่อที่จะมาเบิ่งงานด้านของชุมชนเนาะ นะครับ ได้เรียนรู้ด้านของชุมชนเฮานะครับ บัดนี้ผมสิอำลาพาจากอีหลีได้บัดนี้ ขอฝากผญาสั้นๆ ครับ บ่ทันได้ตอนสิ้น อย่าฟ้าวอ่าวหาแกงครับ บัดบ่ทันกลืนลงคอ อย่าฟ้าวจ๋าสิคาแค้น กินเบิดแล้วนะครับ ภายรุ่นอย่าสิได้จ่มพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบัดเทื่อกินนวดท้อง แสนสิฮ้องก็บ่คือนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ครับ ถิ่มท้ายไว้กับคำขวัญน้องๆ กันแล้วกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับรายการเซฟกระทะซอด สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
เมืองดอกบัวขาวงามดี พระสีวลีองค์ใหญ่ ไหโบราณนำโชค น้ำโจ้กเลื่องลือ นามระบือข้าวปุ้นซาว
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นซาวมักแป้งมาเขาจังมาเป็นข้าวปุ้นกินแซ่บตอนนอนนนนบีบเส้นเหนียวเหนียวอุ่นนุ่นเหนียวกินเหรียญยำบุญขนมจีนไทยบ้าน สาวคือจับขยับเป็นวงยกมานั่งลงพร้อมเพียงเฮียงนาปรุงได้ตามใจเพื่อนมาน้ำปลาแดกน้ำกะทิน้ำปลามาคือแซ่บแท้ว่า ข้าวปุ้นสาวข้าวปุ้นสาว ขนมจีนขนมจีนบ้านเขาแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าข้าวปุ้นกินได้ทุกคนทุกรุ่นแห้งงอนแห้งอุ่นแสบคักแสบหลายต้มไก่พิซซ่าโคขุนมาคือสีศูนย์ทดแทนกันได้ถั่วผักเหย้าผักไผ่ลวกใส่ผักกะหล่ำผักขาลวกใส่มันละคักบากหลายกะยังว้า กะยังว้า อุ้ยกินนวดอีพออีแม่ข่อยเด้ อ๋อพระสงฆ์มันยอดมากข้าวปุ้นซาว made in Thailand แซ่บหลายแซ่บหลาย อันไม่ง่ายขออีกสักจานสองจานได้บ่
โอ้ยบักหลากินหลายๆก็ได้ไม่ไงบ่แพงดอก บักหลาบักลูกเขย
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นข้าวปุ้นซาวมักแป้งมาเขาจังมาเป็นข้าวปุ้นกินแซ่บตอนนอนนนนบีบเส้นเหนียวเหนียวอุ่นนุ่นเหนียวกินเหรียญยำบุญขนมจีนไทยบ้าน สาวคือจับขยับเป็นวงยกมานั่งลงพร้อมเพียงเฮียงนาปรุงได้ตามใจเพื่อนมาน้ำปลาแดกน้ำกะทิน้ำปลามาคือแซ่บแท้ว่า ข้าวปุ้นสาวข้าวปุ้นสาว